สวัสดีค่ะทุกคนพี่น้องคริสเตียนทุก ท่านนะคะ และเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่ได้มาฟังคลิปนี้ ขอพระเจ้าอวยพร พระเยซูรักทุกท่านมาก ขอให้ทุกท่านได้พบกับพระเจ้าพระเยซูได้รู้จักพระองค์มากขึ้น ขอพระองค์นำพาให้ได้เข้าใกล้พระองค์ ได้รู้จักพระองค์ ได้รู้จักความยิ่งใหญ่และพระราชกิจของพระองค์ ขอให้ทุกคนได้รับความรอด นะคะ ในพระนามพระเยซู วันนี้นะคะกลับมาสู่คำพยานที่เมฆจะมาเล่าให้ฟัง ถึงพระเจ้าได้ ให้เมฆได้รู้จักถึงฤทธิเดชของพระองค์ ในเรื่องราวของ พระเยซูที่ สั่งสอน ชุมนุมชนอยู่ที่ริมฝั่งทะเล จำนวนมากนะคะ มากกว่า 5,000 คน ในวันนั้นพระเยซูทรงสั่งสอนไปหลายสิ่ง จนถึงเวลาบ่ายสาวกของพระองค์ก็ได้มาบอกว่า ให้พระองค์ปล่อยประชาชนไปหาอะไรกินกันเพราะนี่ก็บ่ายแล้ว แล้วที่นี่ก็เป็นที่กันดารให้เขาไปหาอาหารกินตาม ชนบทหรือในหมู่บ้านใกล้เคียง แต่พระเยซูบอกกับสาวกว่าให้พวกสาวกเอาอาหารให้ชุมนุมชนเหล่านี้ให้ประชาชนเหล่านี้กิน ไปเอาอาหารนะคะมาให้ประชาชนเหล่านี้ สาวกบอกกับพระเยซูว่า พวกเขามีเงินอยู่ 200 เหรียญเดนาริอัน นั่นคือ จะไม่พอที่จะไปซื้ออาหารให้ประชาชนทั้งหมดที่มากกว่า 5,000 คนนี้นะคะ 1 เหรียญเดนาริอัน จะเท่ากับ 300 บาท ก็คือเท่ากับค่าแรงของคนงานต่อ 1 คน พวกเขามี 200 เหรียญเดนาริอัน ก็เท่ากับว่ามีเงินอยู่ 60,000 บาท ซึ่งเอาเฉลี่ยต่อคน 5,000 คนนะคะ ถ้านับเอาเพียง 5,000 คน ก็จะได้เฉลี่ยคนละ 12 บาท ซึ่งจริงๆแล้วชุมนุมชนที่มาฟังพระเยซูสั่งสอนในวันนั้นมากกว่า 5,000 คน นะคะ พระเยซูจึงบอกให้สาวกไปหาดูซิว่ามีขนมปังอยู่กี่ก้อน สาวกไปหาดูแล้ว ก็พบว่ามีขนมปังอยู่ 5 ก้อนกับปลา 2 ตัว ในเรื่องนี้นะคะ กับฤทธิเดช ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทำกับก้อนเมฆเป็นคำพยานที่เมฆเก็บไว้ จริงๆก็ไม่กล้าที่จะเป็นคำพยานในเรื่องนี้ เพราะว่าในตัวเมฆเองก็คิดว่ามันเกินไปคิดว่า ตัวเมฆเองก็เกินที่จะเชื่อด้วยซ้ำเมฆเลยไม่กล้าที่จะเป็นพยานออกไปในเรื่องนี้วันหนึ่งนะคะเมฆไปซื้ออาหารคือต้มยำกุ้ง แล้วกุ้งที่ได้มันเป็นกุ้งตัวเล็กมากได้อยู่ 2-3 ตัว เล็กกว่า กุ้งเล็กกว่าก้อนเมฆเล็กกว่านิ้วก้อยของก้อนเมฆอีกด้วยซ้ำนะคะ เล็กมากได้คือ 2-3 ตัวแล้วเมฆก็ควานดูจากถ้วยควานดู ในถ้วยในจากถึงก้นถ้วยควานดูทุกสิ่งทุกอย่างคือมี เท่านั้นจริงๆแล้วเมฆ ก็คือไม่ได้ทานไม่ได้กินจนอีก ผ่านเวลามา เมฆก็เอามาก็คือเอามาอุ่น ก็คือเมฆก็จะกินก็คือจะกินแล้วก็คือเอาไปอุ่น แล้วที่สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือ กุ้งใน ปริมาณที่ไม่ใช่ปริ ขนาดที่เท่ากันเป๊ะเลยนะคะทุกตัวเท่ากันเป๊ะเลย มีเพิ่มมากกว่า10ตัวตักไปตรงไหนก็เจอตักไปตรงไหนก็เจอมากกว่า10ตัวคือแม่ก็กินทานกับข้าวนะคะก็คือทานแบบด้วยความ คืองงตอนนั้นงงแล้วก็คิด คือแม่ก็พูดว่าคือมันมาได้ยังไงกุ้งมาได้ยังไงคือ เพิ่มจน ตกใจแม่ ตกใจมากและก็คืองงมันงงแล้วตกใจแล้วไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เมฆ หลงไปจากพระเจ้า และในพระคำในเรื่องราวของพระเยซู พระวจนะในเรื่องขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนี้เมฆยังไม่เคยได้ยินยังไม่เคยรู้จัก ยังไม่เคย ได้รู้ถึงเรื่องราวนี้ของพระเยซู นะคะแล้วพอหลังจากนั้น คือตอนนั้นเมฆก็กินก็คือกินไปด้วยความงงแล้วก็ด้วยความสงสัยและด้วยความคือตกใจมากแต่ก็กินจนหมดก็คือกินจนอิ่มนะคะ เวลาที่พอถึงหลังจากนั้นเมฆได้กลับมาอยู่กับพระเจ้าแล้วอยู่ในทางของพระเจ้าแล้วนะคะ เมฆได้มาเจอเรื่องราวนี้ของพระเยซู แล้วมันก็กระเด้งเข้ามาแทงอยู่ในใจของก้อนเมฆ แล้ว เรื่องราวเรื่องต้มยำกุ้งเนี้ยของเมฆ มันก็เด้งเข้ามา พร้อมกับ พระคำนี้เรื่องราวนี้ของพระเยซู มันก็ทำให้เมฆได้รู้ว่าอ๋อ คือเป็นฤทธิ์เดชของพระองค์ซึ่ง พระเจ้าทรง ถึงแม้ว่าจะไม่เคยกลับมาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วแต่หลงไป แต่พระองค์ก็ยังดูอยู่ยังเฝ้าดูอยู่ยังมองอยู่ยังรู้ยังเห็นยังได้ยินทุกอย่างกับตัวเมฆทุกเรื่องราวของเมฆไม่ว่าเมฆจะไปที่ไหนทำอะไร อยู่กับใครพูดอะไรคิดอะไร แล้วเมฆก็รู้ว่าคือเมฆเป็นคนของพระเจ้าที่พระองค์ก็ทรงได้ ก็ พระองค์ได้เรียก เพื่อที่จะมาทำงานของพระองค์คือก็เมฆก็เป็นคนของพระเจ้าใช่ไหมคะ คือหลังจากนั้นที่เมฆได้รู้ว่าอ๋อพระองค์ก็ทำให้รู้ว่าหลังจากนั้นคือ ก่อนหน้านั้น พระองค์ได้ทำได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์นะคะจาก ในมาระโกบทที่6ข้อที่41นะคะพระองค์หยิบขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว แล้ว แหงนหน้าขึ้นสู่สวรรค์กล่าวขอบคุณพระเจ้าและบิคือทำให้แตกให้หลุดเป็นชิ้น ด้วยกำลังนิ้วของกำลังนิ้วนะคะ และบิขนมปังยื่นให้แก่สาวกเพื่อ แจกแก่ผู้คนและพระองค์แบ่งปลา2ตัวให้ได้ทั่วกันทุกคน ข้อ42พวกเขาทุกคนรับประทานกันจนอิ่มหนำ ข้อ43มีคนเก็บขนมปังและปลาที่เหลือได้12ตะกร้าเต็มๆนอกจากจะกินอิ่มหนำแล้วก็ยังเหลือ ที่เหลือยัง เก็บใส่ตะกร้า เศษที่เหลือใส่ตะกร้าได้อีก12ตะกร้าเต็ม ข้อ44จำนวน ผู้ชายเฉพาะผู้ชายจำนวนผู้ชายที่รับประทานขนมปังมี 5,000 คน เฉพาะผู้ชาย 5,000 คนแล้วมีผู้หญิงอีกมีเด็กอีก คือมากกว่า 5,000 คนนะคะนี่คือการอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงกระทำต่อประชาชนต่อประชา ชุมนุมชนในวันนั้นที่มาฟังพระเยซูทรงสั่งสอน แล้วตัวเมฆเองพระองค์ก็ทรงกระทำความยิ่งใหญ่ ให้เมฆได้เห็นซึ่งเมฆเองก็ไม่กล้า ไม่ได้เล่าให้ใครฟังตัวเมฆเองก็ยังไม่เชื่อเลย ว่ามันเกิดขึ้นแล้วไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะว่ามัน ตัวความสมองของเมฆเองคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงแต่มันเกิดขึ้น ขอบคุณพระเจ้าถึงความยิ่งใหญ่นี้ ขอ พี่น้อง คริสเตียนบางคนอาจจะเคย พบกับเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดแบบนี้นะคะแต่ อาจจะไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ บางคนอาจจะ ในเรื่องที่ เล็กๆน้อยๆแต่พระองค์ทรงกระทำให้ได้ นะคะถึงแม้ว่าบางคนอย่างเมฆเองลงไป พระเจ้าก็ยังดูเพราะ หลังจากนั้นเมฆก็ได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ ใช้ก้อนเมฆจะเป็นผู้ที่ใช้ก้อนเมฆเพื่อที่จะทำงานของพระองค์ได้ ให้รู้ถึง ความรอดของพระเยซูที่จะ ส่งถึงมอบให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้นะคะ ก็ เป็นสิ่งที่ เกินกว่าที่ เมฆจะนึกคิดได้จริงๆเป็นความยิ่งใหญ่ ที่เมฆ เองก็ต่อสู้กับความคิดของตัวเอง ต่อสู้กับความคิดของตัวเองต่อสู้กับสมองของตัวเองแล้วก็ ต่อสู้กับศัตรูของพระเจ้าด้วยเหมือนกันนะคะที่ว่าจะมีใครคือไม่แม้ทำให้เมฆไม่กล้าที่จะเป็นพยานในความยิ่งใหญ่ในเรื่องนี้ที่เมฆคิดเองว่าเป็นไป ตัวเมฆเองด้วยวิญญาณของเมฆเองก็ยังคิดเองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อพระเจ้าได้ทรงกระทำแล้ว พระคำมันแทงเข้ามาในใจของเมฆในวันนั้นเหตุการณ์มันแทงเข้ามาพร้อมกันกับเรื่องราวพระวจนะพระคำของพระเยซูในวันนั้นที่เกิดขึ้นก็ทำให้เมฆได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำกับก้อนเมฆจริงๆและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นการอัศจรรย์ ความยิ่งใหญ่ฤทธานุภาพฤทธิเดชที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นเพราะพระเจ้าทรงกระทำเองไม่ใช่ตัวก้อนเมฆเลยแม้แต่อย่างเดียวนะคะพระเจ้าเป็นผู้กระทำ ก้อนเมฆไม่ได้เป็นผู้มี ฤทธิเดชหรืออิทธิฤทธิ์อะไรแต่พระเจ้าเป็นผู้กระทำเองจริงๆขอถวายเกียรติเราสรรเสริญ พระเจ้าพระเยซู นะคะ และถ้าใครได้มี เหตุการณ์ที่คิดว่า อาจจะไม่ได้คิดถึงพระเจ้านะคะก็ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าที่ผ่านมาพระองค์ได้ทรงกระทำอะไรมากมาย ถึงแม้อาจจะดูเหมือน เป็นความคิดของมนุษย์อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย จนทำให้ไม่ได้ใส่ใจ ในสิ่งที่จริงๆแล้วมันยิ่งใหญ่มากที่พระองค์ทรงกระทำให้ ถึงแม้เราตัวเราเองที่เป็นมนุษย์อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม นะคะขอให้ ทุกคนได้ใส่ใจและระลึกถึงทุกเวลาอยู่เสมอในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันไม่ว่าจะทำอะไร มันจะมีสิ่งที่ เราอาจจะไม่คาดคิด เกิดขึ้นนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ในพระนามพระเยซูเอเมนค่ะ